สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะครับทักทายพี่กรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็ฝากอีกหนึ่งสวนนะครับอันนี้อยู่มัญจานะพี่เนาะ
มัญจาคีรีครับ
ขอนแก่นนะครับเพื่อนๆขอนแก่นนะครับพี่กรณ์เชิญด้านนี้หน่อยครับ
ใช่ครับ
ก็มีโอกาสแวะเวียนมานะครับก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาดู และก็ขอวิธีการปลูกเมล็ด นะครับเห็นว่าสวยๆแบบเนี้ย พี่กรณ์มีวิธีการดูแลยังไงบ้างแล้วก็ สังเกตดูจะมีลักษณะใบนะครับพี่ๆก็จะมีใบที่มีสีสันอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้พูดคุยนะครับก็เลยมาจะมาสัมภาษณ์แล้วก็มาขอความรู้ใน อี พี นี้ด้วยแล้วก็ พี่ๆโซนฝั่งทางมันจานะเพื่อนๆที่อยากได้ไม้ไปเลี้ยง นะครับลองติดต่อพี่กรณ์มาพี่กรณ์ขอขอเบอร์โทรไว้ให้กับเพื่อนๆหน่อย
ครับ ศูนย์แปดสี่ ห้าสามสี่ เจ็ดสี่สองหก ครับ
ครับนะครับ มาดูในกระหนึ่งกระบะเรามีพี่กรณ์มีอะไรยังไงบ้างในการปลูกลูกไม้ครับพี่
ก็ยังไงล่ะครับ อ่า
มะพร้าวสับ
ใช่ครับ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวก็
ด้านล่างก็คือขุย
ด้านด้านล่างก็เป็นดินปลูก
อ๋อดินปลูกเลย
ดินปลูกครับผม
อืมครับ
ก็ต่อมาก็เป็นขุยมะพร้าวผสมกับ อ่า ใบกัมปูหมัก
ใบกามปู
หมักละเอียด
หมักละเอียด
ครับผม ก็แค่นั้นครับ
แค่นั้นเลย
ครับผม
โอ้ไม้สดมาก อันนี้ก็เป็นเป็นโรงเรือนที่เอาไว้เพาะเมล็ดด้วย
ครับผม
เออนี่ แนวทางเพราะว่าป้องกันอะไรนะพี่
ป้องกันเชื้อราครับ จากน้ำฝนน้ำค้างครับ
โอ้ยสดมากกี่เดือนแล้วครับลูกไม้เนี่ย
น่าจะเดือนกว่ามั้งครับ
หนึ่งเดือนกว่า
วันที่ยี่สิบเดือนห้า
ยี่สิบเดือนห้า นะครับเพื่อนๆโอ้โหไม้สดจริงๆ สำหรับพี่กรณ์แยกลูกไม้ช่วงกี่เดือนครับถึงจะแยกหนึ่ง
ยี่สิบเดือนห้า ก็กำลังจะแยกแล้วครับ ถ้ารุ่นนี้มันถี่กันมาก มันปลูกชิดกันมาก
อ๋อ
รุ่นนี้กำลังจะแยกแล้ว
ครับ พี่กรณ์มีมีข้อดีข้อเสียยังไงถ้าปลูกชิดปลูกห่างสำหรับที่พี่ทำมานะ
ถ้าปลูกห่างเราไว้นานได้ สำหรับผมนะ
ครับ
ถ้าปลูกชิดๆเนี่ยมัน ถ้ามันแตกกิ่งขึ้นมาแล้วมันจะมันจะยื่นแขนขึ้นมาเลย ยื่นกิ่งขึ้นมาเลย มันไม่ไม่ถ่างออก
กิ่งข้างไม่ออก
มันไม่สวยครับ มันไม่สวย
โอ้ อีกหนึ่ง เกร็ดความรู้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ นี่นี่นี่ สังเกตดูไหมว่ามีอะไร ไม้เสียบ เนี่ย
ไก่เยอะ
หันหัวขึ้นนะ
ไก่เยอะครับ
โอ้ไก่
แล้วก็นก
ไก่เยอะ โอ้นี่เลย โอ้ไก่ป้องกันไก่
ครับผม
ครับ
ป้องกันไก่
แล้วแล้วใบสีสีเนี่ยพี่
อ่า คือยากันเชื้อราครับ
กันเชื้อราใช้ตัวไหนพอ
ครับผม ใช้แมนโคเซป
แมนโคเซป นะครับเพื่อนๆ ตัวยาแมนโคเซปฉีดพ่น
อ่า ส่วนมากเขาจะฉีดครับ
เริ่มตา
ครับผมแต่ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะไปฉีดบ่อย
ครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามัน มีหลังคาอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็คือป้องกันได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับป้อง ครับ แค่ป้องกันไว้
นี่เลยนะครับเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งแบบนะ แต่ละสวนผมบอกเลยไม่เหมือนกัน ผมไปหลายที่แล้วไม่เหมือนกันสักที่ นี่อันนี้เป็นของพี่กรณ์มันจานะนะครับในการปลูกลูกไม้ดูแบบโห สดมากสดมาก นะครับ
สองถาดนี้เป็นโซโคพ่นจิ๊บไว้
โอ้นี่เพื่อนๆพามาดูเอาพี่กรณ์ พ่นจิ๊บนี่คืออะไรยังไงสำหรับเพื่อนๆไม่เคยลองปลูกเลยนะ
อ่า ทำจรวดครับ ที่ว่าให้มันยาวๆอ่ะครับ
อ๋อ ครับ
สองถาดนี้เป็นโซโคก็เลยลองพ่นจิ๊บไว้
โอ้ดูสิเพื่อนๆขึ้นแบบจรวดสวยเลยนะนี่เลยนะครับ แล้วลูกไม้อะ ขึ้นน่าจะทุกเม็ดเลยมั้งเนี่ย
ครับ
อ่าฮะ อันนี้เป็นเป็นใช้เมล็ดจิ้มเลยหรือเปล่าหรือว่า
อ่าตรงนี้จิ้มครับ แต่ตรงนี้เพาะทิชชู่ครับ
อ๋อตัวนี้เพาะทิชชู่
ตรงนี้จะเพาะทิชชู่
โอ้นี่เลยนะครับก็จะมีวิธีการเพาะมีหลายรูปแบบ
ครับผม
นะครับชวนชมเนี่ยสำหรับเพื่อนๆถนัดแบบไหนวิธีไหน
ครับ
นะครับลองเอาไปปรับใช้ดู แล้วก็เรื่องเพาะกระดาษทิชชู่เดี๋ยว อี พี ไหนเรามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปกันนะครับมันแยกเป็นหลาย อี พี หลายสัดส่วนเยอะมากเลย นี่นะครับ สวยมากนะลูกไม้สวยโซโคหมดเลยใช่ไหมพี่
อ่าสองถาดนี้โซโคครับ ตรงนี้จะเป็นอาราหมดครับ
ชุดนี้อาลา โอ้โหพี่กรณ์เน้นอาลานะที่นี่
ครับส่วนมากผมจะเป็นอาราหมด
นะครับ ก็ลูกไม้ที่สวนก็พอมีแบ่งอยู่จำนวนท่านใดที่สนใจก็ลองเบอร์โทรที่ อ่าให้ไว้เมื่อตะกี้นะครับแล้วก็ เฟซชื่ออะไรนะพี่
ธนากรสิริบุรีครับ ภาษาไทย
ธนากรศิริบุรีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามกัน
ครับผม
นะครับก็ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะครับสำหรับความรู้ในวันนี้เนาะสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ